มันไม่ได้เป็นลักษณะเอลนีโญมันไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์เล็กๆที่จะสามารถพยากรณ์ได้โดยประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเราใช้ฐานข้อมูลทั้งโลกก็คือฐานเดียวก็คือของ
ครับ
โนอาของอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะทำนายก็ต้องเอาข้อมูลมาจากตรงนี้ซึ่งโนอามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเอลนีโญเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมัน peak เดือนมกราแล้วพอเดือนกุมภาก็จะเบาลงนิดนึงมีนาก็จะเบาลงอย่างชัดเจนแล้วเมื่อถึงประมาณสักเดือนพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยเอลนีโญภาวะของอุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยก็จะ ตกต่ำกว่าระดับที่เราเรียกเอลนีโญเอลนีโญคืออะไรเมื่อเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหมายความว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกต้องสูงกว่าปกติเนี่ย ศูนย์จุดห้า องศา ศูนย์จุดหก องศาใช่เอลนีโญตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แต่มันจะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงมิถุนาปุ๊บมันจะต่ำไป ศูนย์จุดสี่ องศาจากภาวะปกติอันนี้ไม่เรียกเอลนีโญแล้วเข้าใจนะครับก็เหมือนกับเส้นนะฮะ ตกใต้เส้นนี้อันนี้ไม่เอลนีโญแล้วอุณหภูมิน้ำทะเลนี่ก็จะตกมาเรื่อยๆคราวนี้มันก็จะเข้ามาจุด ถ้าเกิดมันมา ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเราก็จะเรียกภาวะตรงกลางก็เรียกภาวะสมดุล neutral นะครับจากนั้นถ้าเกิดอุณหภูมิมันตกมาอีกมันตกทะลุต่ำกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า องศาคราวนี้เป็นลานีญาเพราะง่ายๆก็มีเส้นปกติ
อืม
แล้วก็มี ศูนย์จุดห้า ข้างบน ศูนย์จุดห้า ข้างล่างนี่ก็คือหนึ่งองศาถ้าเกิดมันสูงกว่าปกติ เกิน ศูนย์จุดห้า ก็เป็นเอลนีโญต่ำกว่าปกติเกิน ศูนย์จุดห้า ก็กลายเป็นลานีญาส่วนไอ้นี่ก็เส้นตรงไอ้ตรงกลางนี่ก็คือ neutral วันตอนนี้เนี่ยเรากำลังพุ่งลงมาผ่านเข้ากำลังจะเข้า neutral ตอนประมาณเดือนมิถุนาแต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ครับปัญหาคือเดายากมากว่าไอ้กราฟเนี่ยมันจะมาด็อกแดกด็อกแดกอยู่แถว neutral หรือกราฟเนี่ยจะพุ่งทะลุ ข้างล่าง
อืม
แนวรับล่างอะไรกันพูดกับนักลงทุน
อืม <laughs> โอ้เห็นภาพ
แนวแนวแนวต้านนี่แหละ ทะลุแนวต้านลงมาข้างล่างถ้าเกิดทะลุแนวต้านลงมาล่างก็กลายเป็นลานีญาเสร็จแล้วจะแรงไม่แรงไม่ทราบ
อืมอืมเพียงแต่ว่าตอนนี้เห็นเห็นเทรนด์ลงมาละ
เพราะฉะนั้นโอกาสก็มีเป็นไปได้ เห็นเทรนด์ลงมา
อ๋อครับ
ตอนนี้เทรนด์ชัดเจนนะฮะว่าเทรนด์เทรนด์เริ่มลงแล้วเพราะฉะนั้นมันจะจบประมาณเดือนมิถุนาสิ่งที่เราจะเจอสำหรับถ้าเกิดเป็นข้อมูลสำหรับนักลงทุนก็คือ ที่เราโดนอยู่ตอนนี้แล้วเราไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยเพราะเราอยู่หน้าหนาวครับ ไอ้ที่พีคเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยมันเป็นหน้าหนาวแต่เราก็จะรู้สึกได้ว่าหน้าหนาวปีนี้เนี่ยหนาวมาเป็นวูบวูบสั้นๆเล็กๆมันไม่ใช่หนาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อ่าใช่
นั่นก็คือเอลนีโญในหน้าหนาวแต่เดี๋ยวเราจะเข้าเดือนกุมภามีนาแล้วมีนาเมษาใครก็รู้ดีว่าเดือนนั้น โลกเดือดอยู่แล้ว
อืม
ร้อนเดือดอยู่แล้วซึ่งเอลนีโญยังไม่จบเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเอลนีโญหน้าร้อนก็สองเด้ง
อืม โอ้โห
ซึ่งสองเด้งอันนี้เนี่ย
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเอลนีโญหน้าหนาวหน้าหนาวอุณหภูมิมันกดต่ำอยู่แล้วมันหน้าหนาวอ่ะเอลนีโญจะแรงยังไงมันก็ยัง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 ไม่ร้อนมากแต่ถ้าเกิดเอลนีโญหน้าร้อนเนี่ยก็หมายความว่าร้อนด้วยเอลนีโญด้วยก็กลายเป็นสองเด้งซึ่งถ้าเกิดเป็นสองเด้งเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ เบิ้ลเลย อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
เอ่อค่าแอร์อันนี้เห็นชัดเลยครับค่าแอร์นี่พุ่งกระฉูดแน่นอนซึ่งค่าแอร์ก็เกี่ยวกับธุรกิจเยอะแยะมากมายจะเป็นส่วนบุคคลจะเป็น เราลองดูภาพความร้อนที่ heat จัดก็ได้เราถ้าเกิดจะเป็นกลุ่มนักลงทุนอาจจะศึกษาจากข้อมูลในอดีตเช่นเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาถ้าเกิดจะดูชัดเจนที่สุดๆให้ดูอเมริกา ที่อาริโซนาเมืองฟีนิกซ์ซึ่งเป็นเมืองหลวงพอดีผมเคยอยู่เมืองนั้นนะ
อืม
รัฐบาลเขาบอกว่ามีคนเนี่ยเจอ heat stroke เพียบมันไม่ใช่ heat stroke เป็นแบบ heat wave คืออุณหภูมิมันสูงมาก
โอ้
มันมีทางแก้อยู่ปัญหามีอยู่สองทางอย่างแรกสุดคือคนไม่มีแอร์เข้าใจใช่ไหมฮะไม่ใช่ทุกคนมีแอร์โดยเฉพาะแม้กระทั่งคนอเมริกาก็ไม่ได้มีแอร์ทุกคนนะครับอันที่สองนี่ฟังแล้วน่ากลัวมากคือมีแอร์แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเปิดแอร์
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นตอนที่ฟีนิกซ์ทำเนี่ยคือตั้งแคมป์
อืม
เขาเรียกแคมป์ติดแอร์เนี่ยจุคนได้เป็นหมื่นๆคนเนี่ยสิบสองแคมป์ทั่วเมืองเพื่อให้คนลี้ภัย เข้ามาอยู่ใน
มีพักอืม
ที่พักคือคำว่าลี้ภัยหนีร้อนของเราเนี่ย เราไม่เคยคุ้นเคยใช่ไหมฮะแต่มันเป็นจริงแล้วแล้วเราก็กำลังผมว่าในอนาคตเนี่ยโชคดีเรามีห้างเยอะฮะไม่ต้องห่วงเราก็ต้องลี้ภัยหนีไปอยู่ในห้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปผมเป็นนักลงทุนอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าโอเคถ้าเกิดผมมีธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟไอ้พวกนี้ผมเดือดร้อนแล้วเพราะผมจะต้องเจอค่าไฟเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากแอร์ทำงานหนักแต่ถ้าเกิดผมเป็นธุรกิจค้าปลีกอยู่ในห้างหรือทำร้านอยู่ที่อยู่ในห้างเนี่ยผมก็เริ่มเห็นโอกาสแล้วว่าคนเนี่ยจะต้องลี้ภัยมาหนีเข้ามาหลบร้อนเข้ามาในห้างเพิ่มขึ้นซึ่งถ้าเกิดหลบมาในห้างเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม อืม
คนที่จะมาเดินเฉยๆอยู่สิบชั่วโมง <laughs> มันก็คงจะต้องซื้อ
อืมซื้ออะไรหน่อยอ่า
เออขณะที่ทางทางเรื่องของฝั่งโรงพยาบาลนี่ก็เห็นภาพอย่างชัดเจนว่ายิ่งร้อนคนก็ยิ่งป่วยง่ายคนอะไรต่างๆมันมันเป็นภาวะผิดปกติของสิ่งแวดล้อมมันก็จะส่งผลกระทบไปสู่เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายขึ้นอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่ามันเกี่ยวข้องพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเราต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราค่อนข้างใช้โชคดีนะฮะมันไม่แรงอย่างที่เราคิดนะฮะฝนก็มีมาถึงแม้จะขาดช่วงบ้างก็ยังมานะครับแล้วถ้าเกิดเอลนีโญจบที่เดือนมิถุนามันก็กำลังเข้าหน้าฝนพอดีเพราะฉะนั้นเราก็หวังได้ว่ากรกฎาสิงหากันยาตุลาหน้าฝนแบบปกติจะกลับมาซึ่งก็ทันพอเวลาพอดีกับน้ำที่เรากักไว้ตอนนี้มันอาจจะมีน้อยหน่อยเพียงแต่ว่าเมื่อหน้าฝนมาเป็นปกติในปีนี้เนี่ยมันก็จะมาช่วยเติมน้ำ
อืม
ให้เราได้ทันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพืชผลก็ยังไม่ได้เสียหายมากเหมือนกับปี
อืม
สองพันสิบหก ซึ่งหนนั้นเนี่ยเสียหายหลายหมื่นล้านนะครับ เพียงแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของยกตัวอย่างเช่นอย่างเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำถ้าเกิดอากาศร้อนจัดเนี่ยปลาตายง่ายมาก
อืม
ถ้าเกิดยังลงปลาเท่ากับปีที่แล้วโอกาสเสี่ยงความเสี่ยงเนี่ยมันจะสูงปลามันถ้าเกิดน้ำร้อนจัดๆแป๊บเดียวตายตื่นเช้าตายแล้ว หรือแม้กระทั่งสัตว์ในปศุสัตว์ในคอกไก่คอกอะไรต่างๆเมื่ออุณหภูมิสูงผิดปกติมันจะตายอย่างรวดเร็ว นะครับ เพราะสัตว์มันก็เดือดร้อนยิ่งมันอัดแบนอัดอัดอยู่ในคอกทึบๆคิดภาพแล้วกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปนั่งเสี่ยงแล้วแล้วมันจะเป็นภัยแบบวูบเดียวจบนะฮะมาตุ้มเดียวแล้วก็ตายก็ตายหมดเลยแล้วจะไป <laughs> อะไรประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพวก ทำอะไรพวกอย่างนั้นที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับความร้อนเนี่ยขอให้พิจารณาให้ดีลานีญาเนี่ยลานีญาจะถ้าเกิดมันทะลุ neutral ไปลานีญาตอนนี้เขาประเมินกันว่าไปปลายปีนี้ลานีญาจะมีโอกาสเกิดขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นช่วงต้นของลานีญาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคำถามว่าหน้าฝนปีนี้ฝนจะแรงมากไหมคำตอบก็คือ มันเพิ่งเข้าถ้าเจอเข้าก็คือเพิ่งเข้าลานีญาเพราะฉะนั้นฝนอาจจะมีมากกว่าปกตินิดหน่อยแต่ไม่ได้แรงแต่ถ้าเกิดเราจำได้ก่อนปีลานินเอลนีโญหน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 ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยเราเจอลานีญาต่อกันสามปี
อืม
และไอ้ลานีญาที่แรงๆนี่คือปีสองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ให้ดูตามภาพก็คือว่า
ครับ อืม
ปลายปีนี้ฝนตกอาจจะมีการฤดูฝนปีนี้อาจจะมากกว่าปกติเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนั้นน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดปีต่อไปยังคาอยู่กับลานีญาและลานีญาแรงขึ้นปีหกแปดก็จะมีฝนตกหนักกว่าปีหกเจ็ดถ้าเกิดลานีญายังคาอยู่เพราะหนนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มเข้ามันยังไม่แรงมากครับ
อืม อืมอืมครับครับอาจารย์ครับ
แต่ต้องเข้าใจนะฮะหลายคนหลายเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อต่อต่อขอต่อตรงนี้คือหลายคนเข้าใจว่า
อืม ได้ครับ
คือต้องเข้าใจโลกร้อนนิดหนึ่งนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่มีโลกร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไอ้คำว่าฝนแรงเนี่ยแต่ก็บอกเฮ้ยทำไมน้ำท่วมมันตกสามวันมันท่วมแล้ว ฝนแรงนี่คือเราดูสามเดือนแล้วดูปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสามเดือน
อืมอืมอืม
แต่ไอ้ตกสามวันแล้วท่วมเป็นจุดจุดจุดอย่างยะลาอย่างนราธิวาสที่โดนเนี่ย มันตุ้มเดียวแป๊บเดียวสามวันเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำไม่ท่วมลื่นฝนน้อยที่ผมพูดไปกับลานีญาว่าจะเกิดก็ไม่มากเนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้ำจะไม่ท่วมฉับพลันเฉพาะพื้นที่นะครับแต่เราหมายความว่าน้ำจะไม่ท่วมห้าหกจังหวัดแช่นานๆมาเป็นอุทกภัยใหญ่ๆแต่ไอ้ปริมาณไอ้การท่วมแบบ
อืม ทั่วไป อืม
สองสาม วันท่วมตุ้มเลยแล้วก็หายไปในอีก สองสาม วันเนี่ยเราจะเจอแล้วจะเจอถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนแล้วครับมันเป็นลักษณะของฝนโลกร้อนซึ่งมันไม่ใช่แค่ลานีญาอย่างเดียวแล้วครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เอลนีโญพลิกกลับมาเป็นลานีญาหรือว่าในทางกลับกัน อืม
อันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเอลนีโญครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเยอะมากนะครับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเองก็บอกว่าทำนายยากมากเอลนีโญครั้งนี้ด้วยเหตุผลว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยมัน peak เกินกว่าในอดีตปกติเราจะทำนายอะไรกันแม้กระทั่งเล่นหุ้นหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องดูสถิติย้อนหลังใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดเราดูสถิติย้อนหลังเราก็จะมาทำลายนะทำนายอนาคตได้ตลาดหุ้นเนี่ยผมผมก็เล่นหุ้นมาผมก็ดูตั้งแต่สมัยแฮมเบอร์เกอร์ต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ง่ายๆ
ใช่ครับ
loop ธุรกิจมันก็เป็นอย่างนี้มันก็ไม่ดิ้นออกมันก็เป็น loop ของมันอาจจะผิดเพี้ยนหน่อยก็เป็น loop ของมนุษย์นะฮะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมนุษย์แต่ปัญหาก็คือไอ้เอลนีโญกับลานีญาตอนนี้ที่มันเกิดในภาวะโลกร้อนเนี่ยมันกลายเป็นว่าปีสองพันสองปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เราก็เริ่มบันทึกบันทึกข้อมูลกันมาไม่ว่าจะบนบกหรือทะเลเพราะฉะนั้นเราย้อนข้อมูลอดีตเนี่ยเราย้อนข้อมูลในประวัติศาสตร์ที่เราเคยบันทึกมาตั้งแต่สมัยนู้นหลายร้อยปีแล้วเนี่ยเราไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าเกิดจะพูดในแง่ของวงการธุรกิจก็คือเจอแบบใหม่ที่ไม่สามารถจะเอาไอ้ตั้งแต่สมัย Black Monday มาอธิบายได้เลยเกิดมาไม่เคยเจออะไรเงี้ยเรากำลังเจออย่างนั้นครับสำหรับสถานการณ์โลกร้อนตอนนี้มันก็เลยทำให้เอลนีโญเนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าปกติเอลนีโญแล้วก็ต้องมาอยู่
มาวิเคราะห์ได้อ่า
neutral สักปีสองปีแล้วค่อยลงมาเป็นลานีญาแล้วก็ค่อยกลับมา neutral เอลนีโญแต่ไอ้ สี่ห้าหกปีหลังเนี่ยบางทีมันพุ่งทะลุเลยกราฟมันกลายเป็นแบบ
อื้อหือ
ปุบปับปุบปับ สับสนมากซึ่งตอนตรงตรงนี้เนี่ยทำให้เราไม่สามารถจะทำนายได้ชัดเจนนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็บอกว่าไอ้ข้อมูลที่กรอกเข้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันก็ออกซูเปอร์คอมพิวเตอร์บางทีมันก็งงเหมือนกันว่า ว่าในอดีตมันก็เปรียบเทียบเคสในอดีตนะครับ bot มันก็เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น bot วิทยาศาสตร์หรือ bot เล่นหุ้น bot อะไรก็เหมือนกันนั่นแต่ไอ้ข้อมูลในอดีตนี่มันดัน ไอ้ข้อมูลปัจจุบันมันไม่เคยเกิดในอดีตอะ bot มันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเข้าใจนะครับ